อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราและเพื่อนๆนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ที่ศูนย์วิจัยป่าพรุโต๊ะแดงนั่นเองค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ก่อนเข้าเราก็ต้องแลกบัตรก่อนนะคะ
สถานที่ที่เราจะไปวันนี้คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ ป่าพรุโต๊ะแดง หรือป่าพรุสิรินธร
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คืออะไรคะดิยา
ก็คือป่าพรุโต๊ะแดงนะคะ
ค่ะใช่นั่นเองนะคะก็คือตรงนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่นะคะจะเป็นการศึกษาของธรรมชาตินะคะ คือแหล่งรวมธรรมชาติก็คืออยู่ตรงนี้เยอะมากเหมือนอะไรที่เราไม่เคยรู้จักใช่ไหมคะก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะดิยาพื้นที่ในป่าพรุโต๊ะแดงนะคะ มีหลายพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ มีถึง100,000กว่าไร่เลยนะคะ แต่มีพื้นที่ที่สมบูรณ์ที่สุดแค่50,000กว่าไร่ค่ะ
Wow.
เป็นพื้นที่ที่แบบว่าได้เจอแบบพืชพันธุ์ที่แบบใกล้สูญพันธุ์แล้วนะคะ
กับ
ก็ได้เจอตรงนี้
จะได้เจอตรงนี้นะคะ คือตรงนี้นะคะงั้นก็เราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แล้วพวกเราก็ได้เดินสำรวจบรรยากาศที่ร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติ ซึ่งเหมาะกับการพักผ่อนมากๆ ป่าพรุโต๊ะแดงเป็นพื้นถิ่นอยู่อาศัยของพืชและสัตว์หลากหลายชนิด ซึ่งหลายชนิดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ ป่าพรุโต๊ะแดงยังคงอนุรักษ์รักษาเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาหาความรู้ต่อไป
ป่าพรุมีลำน้ำสำคัญหลายสายไหลผ่าน คือคลองสุไหงปาดี แม่น้ำบางนรา และคลองโต๊ะแดง จึงได้มีทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ เพื่อประชาสัมพันธ์ความรู้ด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติของป่าพรุ
เปิดทุกวันเวลา 8 น.ถึง 16 น.ไม่เสียค่าเข้าชมด้วยค่ะ
เราและเพื่อนๆนะคะ ก็พามาให้เรียนรู้ธรรมชาติไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเรามาติดตามกันต่อนะคะว่าพวกเราจะไปไหนกันต่อ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
เครื่องแต่งกายที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในภาคใต้ตอนล่าง รวมถึงชาวมาเลเซียและอินโดนีเซีย เนื่องจากมีลวดลายอ่อนช้อย สวยงาม และสีสันสะดุดตา ทุกคนทราบกันไหมว่าเครื่องแต่งกายนี้ทำมาจากผ้าอะไร และมีขั้นตอนการผลิตอย่างไร วันนี้เรามาแก้ข้อสงสัยกันที่มุสบาบาเต็ก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนร่วมกันสืบสานและอนุรักษ์ให้ผ้าบาเต๊ะยังคงอยู่ต่อไป ด้วยการนำมาปรับรูปแบบและลวดลายให้มีความทันสมัย แต่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้
เรามาศึกษาขั้นตอนการผลิตกันเถอะ ก่อนอื่นมาเตรียมอุปกรณ์ 1. ผ้า 2. สีย้อมผ้า 3. น้ำเทียน 4. สารเคมี และ 5. แป้นพิมพ์ลวดลาย
เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันค่ะ
เราจะมาพิมพ์ลวดลายด้วยแม่พิมพ์อันนี้นะคะ โดยใช้แม่พิมพ์ ขั้นตอนที่2ก็คือเอาผ้าที่เรามาพิมพ์ลายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาลงสีค่ะ
ขั้นตอนที่3นะคะคือการกลบสีนะคะ เพื่อที่เรานะคะจะเอาลงสีต่อค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ย้อมสีอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ย้อมสีเพื่อต้องการให้สีมีความคมชัด
ขั้นตอนที่ 5 คือการแช่น้ำสารเคมี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำโต
ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนสุดท้ายคือ การนำผ้าแช่น้ำโตเสร็จนำมาตากแดด และเราก็จะได้ผ้าที่มีลวดลายสวยงาม
และนี่คือขั้นตอนการผลิตผ้าบาติกหรือผ้าปาเต๊ะที่นับเป็นเครื่องแต่งกายที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในภาคใต้
เราได้เรียนรู้เสร็จแล้วรู้สึกหิวแล้วไหม วันนี้เราจะพาไปกินที่ตลาดในโกลกที่เต็มไปด้วยอาหารนานาชนิด ราคาเบาๆ และเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ประกบสี เพื่อต้องการลวดลาย